สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปนะครับหมากรุกขั้นเทพออนไลน์ จับ ประกบคู่มาเจอกับท่านโลซกนะครับอ่ะ ขอปิดสั่นก่อนนะครับ ท่านโลซกนะครับ ตัวแทนอำเภอนะครับผู้ที่มีเรตติ้งนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็พันสามหน่อยๆนะครับอ่ะ มาเจอกับม้าเทียมขุนพลคู่นะครับอ่าหรือว่าอีกคนนึงก็เรียกบางท่านก็เรียกกระบองคู่นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เป็นม้าโยงซ้ายนะครับนะครับ ตีเบี้ยริมขึ้นไปนะครับปูสามเบี้ยเรียบร้อยครับ ส่วนแบบนี้ก็กินสัตว์กินตัดเข้าใส่โคนก่อนแล้วก็กินปักเข้าใส่โคนคู่นะครับ แล้วก็กินตัดเข้าไปอีกนะครับ พอคนกินขึ้นมาเราดันเบี้ยนะครับดันเบี้ย ดันเบี้ยไล่โคนนะครับนะครับให้เป็นบ่อก่อนนะครับ แล้วเราก็จะดันไล่อีกหนึ่งทีนะครับ ต่อไปเราจะเสริมโคนขึ้นไปนะครับเสริมโคนขึ้นไป ดันตัวขึ้นไปเรื่อยๆครับโดนกินตัดก็กินขึ้นไปนะครับ ถ้าทิ่มเบี้ยใส่ตรงกลางโจมตีตรงกลางเราก็ปักใส่โคนนะครับ ปักใส่โคนขึ้นไปเลยนะครับ ถ้าโคนขึ้นมาเนี่ยเราก็จะดันเม็ดขึ้นไปอะโคนหนีครับดันเม็ดขึ้นไปครับ ดันเม็ดตามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คู่ต่อสู้หมุนโคนออกไปทางด้านปีกขวาครับแล้วก็เสริมเม็ดขึ้นไปนะครับเอาเม็ดไปคุยกับโคนครับ เจ้าขุนหลบมาเข้าป้อมนะครับ ก็ เข้าครับเข้าเหมือนกันอยู่ใต้ม้านะครับอยู่ตรงกันเลยนะครับ ตำแหน่งของขุนพุ่งพึ่งใบบุญนะครับ จังหวะนี้เราก็ย่อเรือครับเราจะโจมตีทางด้านปีกขวานะครับเบี้ยเดียวคู่ต่อสู้ไม่สนใจนะครับปักเม็ดขึ้นมา จะมาปักเม็ดใส่ม้า ถ้าเราเอาเบี้ยกินเขาจะเอาเบี้ย กินไล่ม้า อ่าจึงไม่มีอะไรครับ เขาต้องเอาเรือมาเสริมก่อนนะครับคู่ต่อสู้ต้องเอาเรือมาอ่าคู่ต่อสู้เอาเรือมาเสริมนะครับ จังหวะนี้ครับ ถ้าเขาเอาเม็ดปักไล่ม้านะครับเราจะถอยม้าลงมาเฉยๆนะครับที่ตำแหน่งขอไข่นะครับ ถอยม้ามาที่ตำแหน่งขอไข่หนึ่งนะครับ ผูกเบี้ยไว้นะครับถ้าเม็ดกินเบี้ยแล้วก็เอาม้ากินเรียบๆนะครับ เรือเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับนะครับ จังหวะนี้ก็ กินเบี้ยริมไปเลยนะครับโจมตีทางด้านปีกขวาดีกว่านะครับ ทางด้านปีกซ้ายปีกซ้ายเราคิดว่าเราเอาเอาอยู่นะครับ นะครับแล้วก็ ก็ วิเคราะห์หมากนะครับเป็นเยี่ยงนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าผิดหรือถูกนะครับก็ขอประทานอภัยด้วยครับโดนปักเม็ดมาจริงๆนะครับ ถ้าเราเอาเบี้ยกินเม็ดเราจะเสียเปรียบมากนะครับ คู่ต่อสู้ก็ดันเบี้ยขึ้นมาเสริมนะครับผูกเม็ดเราไม่สนครับเราไม่กินนะครับ ถ้าเขากินมาเราก็เอาม้ากินนะครับ ถ้าซ้อนเรือ เราค่อยเอาเรือมาต่อนะครับ จังหวะนี้เราเราจะเอายังไงต่อนะครับ กินเข้าไปเลย กินเข้าไปเลยไม่ดีครับเสริมโคนขึ้นไปก่อนดีกว่าครับ ทำท่าจะซ้อนเรือแล้วนะครับ ก็จะเอามิดกินเรามากินจะเอาเรือมาลุกเราไม่ได้นะครับกินก่อนเลยครับ ถอยม้ามากันครับกันตารุกนะครับ ซ้อนเรือซ้อนเรือก็โยกม้าไปนะครับ เดี๋ยวจะเอาม้าไปยืนแท่นนะครับม้าไม้หนึ่งตัวไม่สนครับ ม้ายืนแท่นไว้ก่อน ม้าตัวนี้มาทำอะไรได้บ้างนะครับ ไม่ได้ครับ ทำอะไรไม่ได้เลยเสริมโคนขึ้นไปครับ เอาม้ามาในตำแหน่งนี้จะเอาม้ามาต่อม้าเหรอ ถ้าต่อเราไม่กินนะครับเราจะให้เขากินเรานะครับเราก็ดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ เราโจมตีตรงกลางดีกว่านะครับ เพราะว่าคนคู่ของคู่ต่อสู้เนี่ยกระบองคู่เนี่ยไปอยู่ ไปอยู่ริมกระดานนะครับไกลครับไกลหัวใจไกล จุด center นะครับจังหวะนี้ก็กินเข้าไปครับนะครับ เราจะเอาเรือมานะครับ มาโจมตีม้านะครับโจมตีม้า มาที่คลอง จอจานนะครับจอจานหนึ่ง นะครับ เรือตัวล่างมาก่อนครับจอจานหนึ่ง คู่ต่อสู้กินม้าแล้วก็ม้าถอยไปกินเรียบๆนะครับอ่าคู่ต่อสู้ก็พยายามจะเปิดช่องทางเรือมาให้ได้นะครับเอาเรือมาในตำแหน่งนี้ หงายเบี้ย หงายเบี้ยไม่มีอะไรครับก็เอาเรือมาอีกลำครับโจมตีม้านะครับ ถ้าคู่ต่อสู้รุกเราก็ขยับขุนมาอยู่ใต้โคน ขยับขุนไปทางขวาหนึ่งตาครับนะครับ ก็ยังเหนียวแน่นครับเรามีม้าป้องกันนะครับคู่ต่อสู้ถอยม้าหนีก็รุกไปหนึ่งทีนะครับ รุกอืมรุกดีสุดครับรุกด้วยตาเดียวนะครับ จังหวะนี้ก็ หงายเบี้ย ไม่ได้ครับเอาเรือ เอาเรือมาจับกินเบี้ยครับนะครับจับกินเบี้ยที่ตำแหน่ง คอควายหกนะครับ คู่ต่อสู้ยังหงายเบี้ยไม่ไม่ได้นะครับต้องถอยเรือกลับไปก่อนนะครับจังหวะนี้ถึงหงายได้ครับแล้วก็กินครับ หงายก็ให้หงายนะครับ ได้เบี้ยมาหนึ่งตัวก่อนแล้วก็เท่ากับ สองเบี้ยแลกเบี้ยนะครับ นะครับกินครับ หงายก็ไม่สนครับ ขยับเรือมาครับ ขยับเรือตัวบนนะครับขยับมาจับเบี้ยหงายนะครับ ให้ไกลจากขุนสักนิดนึงนะครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้ก็บุกดีมากนะครับท่านโลซกนะครับ ก็น่าจะมาจากสามก๊กนะครับ โลซกนะครับ ไก่ก้าวฟ้าก็ไม่ค่อยรู้จักตัวละครมากมายนะครับ โลใช่ไหมครับท่านผู้ชมทุกท่านครับถ้าท่านใด ได้ ได้ศึกษานะครับ สามก๊กนะครับก็ช่วยตอบด้วยนะครับว่า โลซกเนี่ยคือตัวละครของ ในสามก๊กใช่หรือเปล่าครับจังหวะนี้เอาม้าไปปิดครับนะครับ คู่ต่อสู้รุกรุกก็ ขยับขึ้นไป อยู่ข้างม้าค่ะไต่โคนครับนะครับ จะโดนกดหรือเปล่า มาจับกดกินโคนด้านหลังครับเอาเรือไปผูกนะครับ ฝ่ายตรงข้ามขาดขาดการเชื่อมต่อช่วงนี้แอปก็จะมีปัญหาแบบนี้นะครับคือเราต้องพยายามแตะหน้าจอไว้ตลอดนะครับคือไม่ได้แตะที่ตัวละครตัวตัวหมากนะครับพยายามแตะที่หน้าจอไว้ว่า เรายังอยู่นะครับ ถ้าไม่งั้นสามสิบวินะครับถ้าเรา เขาเป็นการป้องกันครับป้องกันบางคนว่าหมากเป็นรองพอหมากเป็นรองเสร็จปุ๊บ แล้วคุณไม่เดินคุณปล่อยทิ้งเลยอ่า ให้คู่ต่อสู้ต้องรออย่างเงี้ยเขาก็จะปรับแพ้ภายในสามสิบวิถ้าคุณ ไม่แตะหน้าจอนะครับจังหวะนี้ก็ เอาม้ารุกไปหนึ่งทีครับนะครับ จะหมุนม้ากลับมาเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ เอาม้ากลับมาอยู่ข้างขุนทางด้านปีกขวานะครับ เราจะเอาขุนขึ้นไปเก็บนะครับ ถ้ามีโอกาสเราก็จะดันโคนขึ้นไปนะครับ คู่ต่อสู้จะเอาไงครับต้องรีบเอาตัวละครเข้ามาช่วยนะครับ ใช้ม้ามาแทนครับเราก็ดันโคนไม่ได้ครับต้องดันขุนขึ้นไปผูกก่อนนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อในตำแหน่งนี้ครับท่านโลซกนะครับ ถอยม้าครับถอยม้าก็ดันโคนครับ จะเอาม้ามายืนแท่นกันได้ยังไงโดนรุกนะครับ โดนรุกเอาม้าไปปิดนะครับ ก็หวาดเสียวก็น่าดูพอสมควรนะครับอาจจะโดนเรือนะครับมารุกอีกหนึ่งทีนะครับเราก็จะขยับขุนไปอยู่ใต้โคนและก็ ข้างม้าครับ ก็ต้องการบุกด้วยนะครับบุกด้วยแล้วก็ป้องกันด้วยนะครับก็ขยับไปครับนะครับ ขยับขุนขึ้นไปเข้าไปข้างๆเรียบๆนะครับ เรียบๆมาเรียงๆโดนรุกก็กินสิครับเอาไว้ทำไมล่ะครับในจังหวะนี้ก็เอาเรือรุกเข้าไปอีกหนึ่งที เอาขุนครับขุนไปจับกินเรือนะครับ คู่ต่อสู้จะเอาเรือตัดมาหรือเปล่าคิดว่ากินสองหนึ่งหรือเปล่านะครับ อย่าลืมนะครับว่าไก่เก้าฟ้ามีเรือ เรือทางด้านปีกขวาอีกหนึ่งลำนะครับผูกม้าไว้แล้วนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ ดูจากตำแหน่งตัวหมากดูจากตัวหมากแล้วนะครับ ว่าตัวหมากก็เท่ากับหนึ่งม้าหนึ่งเบี้ยหนึ่งเม็ดนะครับ สู้กับคนหนึ่งตัวของสีแดงนะครับ เรือเราเท่ากันแล้วนะครับก็เอาม้ารุกไปหนึ่งทีครับนะครับขุนต้องจอรีหนีไปนะครับ ขุนจะหนีไปทางไหนเอ่ยนะครับ ถ้าขยับ ถ้าขยับ มาด้านด้านขวาหนึ่งตานะครับ ไก่เก้าฟ้าก็จะเอามาไปรุก นะครับอ้าวโดนกินซะงั้นนะครับเอาเรือกินครับ กินพี่อ๋อกินสองหนึ่งครับกลับมากลับมาครับเรือเอาขุนกลับมา ต่อเรือกินเลยครับโอ้โหแบบนี้ยิ่งง่ายครับเสริมโคนขึ้นไปครับ เอาขุนมาเอาเม็ดไป เม็ดกลับมารุกนะครับ รุกเข้าไปหนึ่งทีจังหวะต่อไปเรายืดเรือครับ ยืดเรือต่อคนเรารุกก่อนหนึ่งทีนะครับ กินครับ ก็คงจะบีบกินได้ไม่ยากนะครับเอาเรือไป กันก็ อืมเอาไงต่อขยับ เอาทิ้งเม็ดไม่ได้อ๋อเม็ดไม่ทิ้ง ต้องเดินไวครับเวลาเหลือน้อยนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เหลือเก้า เก้า เก้าวินาทีนะครับก็เร่งกันหน่อยครับ เรามาดูกันครับขยับเม็ดครับ อ่าเราจะเอาแบบบีบไม่ได้นะครับขยับเร็วอย่างเดียวนะครับคู่ต่อสู้ก็หมดเวลาก่อนครับก็ขอขอบคุณทุกท่านและพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ